ครับผมผม Theโต้งอีกแล้วครับ ตอนนี้ Theโต้งมีสินค้ามานำเสนอทุกคนอีกแล้วนะทุกคนนะ สินค้าที่ผมมานำเสนอวันนี้นะ มันเป็นทั้งไฟแช็กไฟฟ้ามันเป็นทั้งไฟฉายนะทุกคนนะ เดี๋ยวมา unbox ให้ดูไปพร้อมๆกันเลยมาแกะดูกันเลย ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนนะ ทุกคนอาจจะเคยเห็น บางคนอาจจะเคยเห็นหรืออาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะลงมาหมดแล้ว มีแค่นี้ นี่มีแค่นี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นตัวสายนะ เอาไว้แบบคล้องคอ เขาก็แถมมาพร้อมเลย นี่ เป็นตัวสายเอาไว้คล้องคอได้ โอเค แล้วก็สายเป็นตัว Lightning นะ Type C นะทุกคน Type C นี่ตัวพระเอกของเขาคือจะเป็นลักษณะนี้ นี่ อันนี้เป็นตัวล็อกทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ เดี๋ยวนะ นี่มันจะเป็นไฟฉายในตัวเห็นไหมทุกคน มันเป็นไฟฉายนะ อ่า มีไฟส่องแสง เป็นไฟฉายแบบฉุกเฉินอ่ะเราก็เดินไปอย่างนี้ได้ อ่า เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งความพิเศษของเขาอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้นะ นี่ดูนะเห็นไหมด้านหลังก็จะมีสถานะ อันนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่นะทุกคนนะ ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มันก็จะมีขีดลำดับแบตเตอรี่บอก อันนี้เปิดออกปุ๊บ แล้วก็กดนี้ นี่ มันมีตัวชั้นหนึ่งนะ มันจะเป็นล็อกอย่างนี้นะ คือการออก คืออันนี้มันกันน้ำได้นะทุกคนนะ จุ่มลงน้ำอย่างนี้ได้เลยนะ ผมไม่มีน้ำทำให้ดู เดี๋ยวไงผมมาทำให้ดูนะ นี่ตัวเขาจะเปิดออกอย่างนี้ แล้วก็กด กดตรงนี้ ฝานี้ก็จะเปิดขึ้น ตรงนี้คือไฟแช็กนะทุกคนนะ ดูนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่มันเป็นไฟแช็กที่ใช้แบตเตอรี่นะ มันไม่ได้ใช้ก๊าซ แล้วไอ้เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้งานได้สามปีนะทุกคน เนี่ยใช้งานได้สามปีแบตเตอรี่มันเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะ เวลาแบตหมดก็แค่ชาร์จนะ ก็เสียบสาย Type C เนี่ยเข้าไปแค่นี้แล้วก็เสียบชาร์จปกติ ลักษณะของแบตเนี่ย ถ้าแบตหมดเกลี้ยงเลยนะ ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงเต็ม วิธีเก็บก็งับอันนี้ปั๊บล็อกแล้วก็ปิดแค่นี้เองทุกคน นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่กระทัดรัดนะ พกใส่กระเป๋า ทดสอบพกใส่กระเป๋าดิ นี่ดูนะ ผมพกใส่กระเป๋านะ ง่ายๆ มันเท่าๆกันเลยกับไอเนี่ย AirPods อะใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงกัน ห่างกันนิดหน่อย ใหญ่กว่านิดนึง แต่ก็เปิดเป็นไฟได้ เฮ้ย นี่ ถ้ามันมืดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสว่างขนาดไหน เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมเออมันก็พอมองเห็นนะ มันก็ไม่ได้สว่างอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันก็พอมองเห็นแบบใช้แทนไฟฉายได้ นั่นแหละ ตามนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโต้งมีอะไรมานำเสนออีก เดี๋ยวเดี๋ยวโต้งจะมาทำให้ดูนะทุกคนนะ โอเคนะ บ๊ายบาย